ดร.สุริยะใส กตะศิลา คณบดีวิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต โพสต์เฟซบุ๊กเรื่องฝ่ายค้านดรีมทีมว่า เวลานี้คอการเมืองคงใจจดใจจ่อกับโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีนายกอิ๊งแพทองธารชินวัตร รวมทั้งการจับตาความสัมพันธ์พ่อลูกภายใต้วาทกรรมไม่ครอบงำแต่ครอบครอง จะออกอาการแบบไหนอย่างไร ถ้าชำเลืองมองไปฝ่ายค้านที่ต้องทำหน้าที่ตรวจสอบฝ่ายบริหารในสภา ต้องบอกว่าโฉมหน้าที่ปรากฏเป็นดรีมทีมของหลายๆคนเลยทีเดียว นอกเหนือจากฝ่ายค้านหลักอย่างประชาชนแล้ว ไล่เลียงเริ่มตั้งแต่บิ๊กเหลิมเจ้าของวลีไปทะเลเจอฉลามมาสภาเจอเฉลิม แม้ตัวอยู่กับเพื่อไทยแต่ใจไปอยู่อีกที่แล้ว ถัดมาอดีตนายกรัฐมนตรีเจ้าของฉายามีดโกนอาบน้ำผึ้งชวนหลีกภัยฝีไม้ลายมือเป็นที่เลื่องลือกับวาทกรรมกระฉ่อนระวังจะไม่มีแผ่นดินอยู่ พ่วงทีมมาพร้อมกับบัญญัติบรรทัดฐานและจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ ที่ราคาของความเก๋าทางการเมืองขั้นเทพ ตามด้วยลุงป้อมแม้ฝีไม้ลายมือในการอภิปรายไม่โดดเด่นแต่ด้วยข้อมูลลับทางการเมืองอาจจะเล่นบทแจกจ่ายให้คนในพรรคพลังประชารัฐวาดลวดลายที่น่าตื่นตะลึงก็เป็นได้ รายล่าสุดเล่นบทเปิดโปงก่อนสภาเปิด พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวส หนึ่งเดียวจากพรรคเสรีรวมไทย พลิกขั้วมายืนฟากพร้อมด้วยข้อมูลที่อาจจะชี้เป็นชี้ตายของคนบางคนบางกลุ่มเรื่องชั้น 14 มีพักต้องพูดถึงการตรวจสอบนอกสภาทั้งจากคนที่เคยอยู่ชายคาเดียวกันอย่างคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์ จตุพรพรหมพันธ์ แลมโบ้อีสานเสกสกลอัฏฐาวงศ์บวกอดีตแกนนำนปช.อีกหลายคน และแกนนำมวลชนปีกเสื้อเหลืองเดิมที่เป็นคู่ฟัดกับระบอบทักษิณพ่วงด้วยนักร้องอีกหลายค่ายที่เริ่มลั่นกลองศึกกันแล้วทั้งหมดต้องบอกว่าเป็นมาฆบูชาของฝ่ายค้านมาแบบนี้ได้นัดหมายการเมืองไทยจะมีโอกาสเห็นคุณภาพของสภาขึ้นอยู่กับเป้าหมายทางการเมืองของฝ่ายค้านเหล่านี้ด้วย ปลายทางเดียวกันหรือไม่จะแท็กทีมรวมพลังกันได้แค่ไหนอย่างไร